Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
ด้วยความลังเลใจของฉันที่มีมานาน แต่ในที่สุดฉันก็ตัดสินใจที่จะย้ายห้องมาอยู่ห้องเดียวกับมัทุศรส่วนหนึ่งเพราะว่าฉันอยากจะประหยัดค่าเช่าห้องด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งมาอยู่กับเธอมันก็สะดวกกว่า เพราะว่าถ้าฉันต้องมานอนห้องเธอแล้วก็ย้ายข้าวของห้องตัวเองไปไปมาๆแบบเนี้ย มันจะน่ารำคาญเพราะฉันพักอยู่ชั้นบนของคอนโดนี้ แต่ว่ายังมัทุศรพักอยู่ชั้นล่างสุด ฉันก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่กับเธอซะเลย จะได้ประหยัดเวลาและอีกอย่าง เราจะได้ไปทำงานพร้อมกันด้วย ตอนที่ไปสอนนักเรียนอะนะ แล้วเวลาที่ฉันมีปัญหาอะไรก็จะได้ปรึกษาเธอ เพราะตอนนี้พวกเราทำโครงการด้วยกัน ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนกฎใหญ่ของโรงเรียนเรื่องเครื่องแบบการแต่งกาย ชุดนักเรียน ทรงผมของเด็กนักเรียน แล้วก็เรื่องอิสระทางเพศของนักเรียนในโรงเรียนด้วย นั่นก็เพราะว่ามาทุสอนกับฉันเนี่ยเราได้ปรึกษาผอ.ทัศนีด้วยกันแล้วล่ะ ฉันคิดว่าเราอาจจะแก้ไขกฎนี้ได้ การที่ฉันได้อยู่ใกล้มัทุสรอีกครั้งทำให้ฉันนึกถึงความรักในอดีต แล้วก็นึกถึงตัวตนของพวกเราก่อนที่จะโตมาอย่างทุกวันนี้ ในเรื่องที่ฉันเคยมีปัญหาตอนเด็กๆ ความจริงสมัยเรียนน่ะ ฉันก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่อยากจะทำละเมิดกฎของโรงเรียนเหมือนกัน ในเรื่องการแต่งกายแล้วก็อีกหลายๆอย่าง โดยเฉพาะการที่ฉันน่ะแอบเป็นแฟนกับมัทุสร ทั้งที่อาจารย์ที่โรงเรียนในสมัยนั้นน่ะก็ห้าม อาจารย์ของฉันน่ะเขาเคยบอกว่าไม่ให้เด็กอ่ะคบเป็นทอมเป็นดี้หรือว่าคบเพศเดียวกันในโรงเรียน ไม่ว่าจะเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายก็ตาม มันทำให้ฉันน่ะไม่กล้าจะบอกใครอื่น จะให้อาจารย์น่ะรู้ไม่ได้ว่าฉันน่ะเคยเป็นแฟนกับสอนแดงทุบประตู ในตอนนั้น ฉันก็กลัวเรื่องนั้น แต่ว่าในตอนนี้การที่ฉันอยู่กับมัทุสรแบบนี้ ฉันก็กลับกลายเป็นว่าฉันต้องกลัวผู้คนจะรู้อีก ว่าฉันแอบอยู่กับเธอ หรือมีความสัมพันธ์ยังไงกับเธอ เป็นเพราะฉันกลัวสายตาคนอื่นมากเกินไปที่มองเข้ามา แต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่ความรู้สึกของฉันเองที่ไม่ยอมรับ แล้วก็หวาดกลัวนะ แต่ว่าในจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าสังคมรอบตัวเราต่างหาก ที่ตัดสินเราแล้วก็ไม่ให้เกียรติในเรื่องของสิทธิทางเพศ ไม่ว่าจะทางกฎหมายการสนับสนุนความเท่าเทียมต่างๆ ทางเพศในสังคม ก็ยังไม่ได้รับการรองรับจากรัฐบาล หรือพรบ.สิทธิเท่าเทียมด้านการสมรส และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย ทำให้สังคมของเราและผู้คนในสังคมส่วนใหญ่ในตอนนี้ ก็ยังไม่ค่อยจะโอเคกับการที่ฉันกับมัทุสรรักกัน มันอาจจะเป็นการโอเคแค่สังคมรอบตัวเราเล็กๆเท่านั้น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันไม่เลย ฉันรู้ดี ฉันเดินออกไป ถ้าฉันบอกใครว่าฉันเป็นแฟนของมัทุสร ในบรรดา10คนที่ได้ยินคำนี้ แม้ว่าทุกคนจะ ทำเหมือนว่าจะเข้าใจแต่ว่าเกินกว่าครึ่งแล้วพวกเขาน่ะไม่เข้าใจเลย ฉันคิดว่าปัญหามันเป็นเพราะว่า นักเรียนน่ะไม่ได้รับการศึกษาที่ดีพอและระบบการศึกษาหลักสูตรของประเทศเรานี้ มันก็ยังล้าหลังอยู่มากจริงๆ สู้ของต่างประเทศไม่ได้ที่เขามีทั้งกฎหมายและก็ระบบการศึกษาที่ดี ให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องเพศ เพศสภาพ เพศสภาวะต่างๆตั้งแต่ยังเด็ก ฉันว่าเรื่องนี้มันก็สำคัญ อาจจะเริ่มต้นง่ายๆจากสังคมรอบตัวของนักเรียนก่อน อย่างน้อยถ้าเกิดว่า ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็รอบตัวของเด็กคนนั้นน่ะ เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้พวกเขาได้ มันก็จะช่วยลดปัญหาไปทีละขั้น แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องเปลี่ยนแปลงทั้งประเทศนี้นะ ซึ่งมันก็จะใหญ่กว่านั้น เกินกว่าอำนาจของฉันในตอนนี้ แต่ฉันก็เชื่อว่าถ้าเราทุกคนช่วยกันมันจะต้องเป็นไปได้ มัทุศรบอกกับฉันว่า เธอต้องการจะเปลี่ยนกฎของโรงเรียนนี้ หลายๆอย่างที่มันไม่จำเป็น เธอได้ปรึกษากับผอ.และฉันก็เห็นดีด้วยว่า จะลองดูก็ได้ บางอย่างเราก็ต้องทดลองทำดูนะ เพราะถ้าเกิดว่าไม่ลองทำเลยก็จะไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไง เหมือนการที่ฉันลองตัดสินใจได้ย้ายมาอยู่กับมัทุศรแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ที่โรงเรียนในวันนั้นในวันเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่ง ของภาคการศึกษาใหม่ ผอ.ก็ได้ประกาศหลักสูตรออกไป เป็นหลักสูตรที่ ปรับปรุงใหม่สำหรับโรงเรียนของเรา แล้วก็กฎระเบียบแบบแผนใหม่ที่ผอ.กับฉันและมัทุศรได้ปรึกษากันพร้อมทั้งประชุมกับอาจารย์คนอื่นๆเพื่อขอความเห็นด้วย แม้ว่าจะมีบรรดาอาจารย์หัวเก่าที่จะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แต่ก็ยังดีที่มากกว่าครึ่งของโรงเรียนนั้น อาจารย์เป็นคนรุ่นใหม่แล้วผู้คน หลายๆคนก็เข้าใจแล้วก็สนับสนุน เรื่องนั้นแล้วก็เห็นพ้องเห็นดีเห็นงามไปตามผอ.แล้วก็ฉันกับมัทุศรในการแก้ไขกฎ ในเช้าวันนั้นนักเรียนมาโรงเรียนตามปกติ ผอ.ได้แจกคู่มือฉบับใหม่ ซึ่งเป็นกฎระเบียบใหม่ของโรงเรียน ที่คิดค้นโดยฉันกับมัทุศรช่วยกันด้วย แล้วก็ผอ.เองก็ร่างการอนุมัติใหม่ขึ้นมา จากนั้นเธอก็จะขึ้นไปที่หน้าเสาธงบนเวที เพื่อจะประกาศบอกกับนักเรียนถึงกฎที่ได้แก้ใหม่ และกฎหนึ่งในข้อนั้นก็คือ การที่จะให้นักเรียนทุกคนแต่งเครื่องแบบแบบยูนิเซ็กได้ นั่นก็คือผู้ชายสามารถจะใส่กระโปรงมาโรงเรียนได้ ผู้หญิงสามารถจะใส่กางเกงมาได้ แต่ว่าเครื่องแบบที่ใช้ก็ยังเป็นเครื่องแบบของทางโรงเรียนอยู่ และนอกจากนั้นก็ยังมีกฎเกี่ยวกับระเบียบของเครื่องแต่งกายของนักเรียนนั่นก็คือ การทำผมนักเรียนสามารถจะทำผมทรงใดก็ได้มาเรียน แต่ต้องไม่มีผลกระทบ ต่อระเบียบวินัยอื่นๆในด้านการเรียนด้วย ผอ.ได้ยกเลิกกฎ ระเบียบที่เข้มงวดเกินไปและไม่ให้อาจารย์ ทำโทษเด็กอย่างรุนแรงด้วยการตัดผมเด็ก หรือทำร้ายร่างกายแล้วก็ห้ามยึดข้าวของเด็กมาเก็บเอาไว้ อาจารย์คนใดในโรงเรียน ด่าว่าหรือตำหนิเด็กรุนแรง และใช้คำหยาบคาย และก็ยังอบรมอาจารย์ทุกคนให้ปฏิบัติตามกฎเหล่านั้น ทุกคนจะได้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กนักเรียน กฎในระเบียบใหม่ก็คือ ถ้าเกิดนักเรียนที่มีเพศสภาพที่เป็น LGBTQ หรือว่าต้องการจะมีความรักระหว่างเพศเดียวกัน หรือความรักต่างเพศในโรงเรียน ก็สามารถจะกระทำได้ ถ้าเกิดว่าเด็กนักเรียนต้องการจะมีความรัก ไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกัน หรือว่าความรักต่างเพศก็ตาม นักเรียนนั้นก็สามารถทำได้และไม่ให้อาจารย์คนใดกล่าวหาหรือตำหนินักเรียนในเรื่องพวกนี้ด้วย นั่นก็เป็นกฎที่ฉันกับมธุสรพอใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าพวกฉันน่ะเคยถูกอาจารย์สมัยเรียนตำหนิแล้วก็ดุด่ามาก่อนรวมถึงทำโทษที่พวกเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบผู้หญิงด้วยกัน มันก็ทำให้ผิดกฎระเบียบของโรงเรียนในสมัยนั้น แต่ในตอนนี้กฎระเบียบของโรงเรียนก็ได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ผอ.ทัศนีได้บอกเด็กนักเรียนว่าเราจะมีวิชาใหม่ในโรงเรียนที่เกี่ยวกับการศึกษาในเรื่องของการค้นหาตัวตนและก็เรื่องของเพศด้วย เพื่อให้ความรู้กับเด็กๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะตั้งชมรม หรือว่าศึกษาต่อเพิ่มเติมได้เลย เรื่องนี้ก็ดีมากๆ เพราะจะทำให้เด็กรู้ทั้งกฎหมายและความก้าวหน้า ของการศึกษาในเรื่องเพศทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วย อาจจะนำไปสู่การผลักดันในอนาคตเมื่อพวกเด็กนักเรียนจบออกไป และสามารถไปทำงานพัฒนาประเทศได้ในองค์กรที่ใหญ่กว่า ในวันนั้นฉันตัดสินใจที่จะเปิดตัวกับนักเรียนทั้งโรงเรียน ตอนแรกฉันก็ว่าจะไม่ทำแบบนี้หรอกนะ แต่ว่ามธุสรทำเป็นงอนฉันนะสิ ยายนี่ที่มันหาเรื่องงอนฉัน ฉันรู้ว่าเธองอนฉันเพราะว่าถึงฉันจะย้ายมาอยู่กับเธอแล้วนะฉันก็ยังทำตัวเหมือนฉันไม่ได้คบอะไรกับเธออยู่ ฉันน่ะไม่ได้บอกเธอเพราะว่าฉันจะเก็บเอาไว้เซอร์ไพรส์ในวันนี้ต่างหาก เพราะว่าฉันน่ะดีใจแล้วก็รู้สึกตื้นตันที่โรงเรียนของเรามีการเปลี่ยนกฎเกณฑ์แบบนี้ อย่างน้อยน่ะ มันก็เป็นข้อดีเพราะว่างานของฉันในการเป็นครูฝ่ายปกครอง ก็จะเบาลงด้วยนะสิ เพราะฉันก็ไม่ต้องไล่จับเด็กนักเรียนที่ทำผิดกฎเยอะแยะมากมายอะไรต่อไปแล้ว แต่เปลี่ยนเป็นการที่ฉันจะต้องเข้าใจเด็กนักเรียนให้มากขึ้น แล้วก็เปิดกว้างในเรื่องของกฎให้มากขึ้น เพื่อที่จะดูแลเด็กนักเรียนทุกคนให้ทั่วถึงกว่านี้ แทนที่จะเอาแต่วิ่งไล่จับเด็กนักเรียน มาตัดผมหรือว่ายึดข้าวของมาลงโทษ ก็เปลี่ยนเป็นการที่ฉันน่ะได้เข้าไปพูดคุยกับเด็กที่มีปัญหาแทน ทำให้ฉันน่ะเข้าใจพวกเด็กๆมากขึ้น แล้วก็นึกย้อนไปถึงตัวเองในอดีตว่าอะไรที่ฉันไม่ชอบ ฉันก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นกับเด็กๆเหมือนกันน่ะ ฉันได้เปิดตัวต่อหน้าทุกคน ตอนที่มธุสรคิดว่าฉันไม่สนใจเธอ ฉันได้หอมแก้มเธอต่อหน้าเด็กนักเรียน ให้ทุกคนรู้ แม้ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีกฎข้อห้ามในเรื่องของครูอาจารย์อยู่ว่า ถ้าใครจะคบกันต้องระวังเรื่องนี้ในโรงเรียน และผอ.ก็ไม่อนุญาตให้แสดงความรักต่อหน้านักเรียน แต่ฉันก็แอบทำแบบนั้นไปแล้วอะ ด้วยความที่ฉันอดใจไม่ไหว เพราะว่าวันนี้เธอทำตัวน่ารักมากๆ และฉันก็ห่วงเธอ เธอก็รู้ เวลาที่มีนักเรียนชื่นชมเธอ ความจริงแล้วฉันก็ภูมิใจน่ะนะ นี่คุณทำแบบนี้ต่อหน้านักเรียนไม่ได้นะคะ รองผอ.นิ่มนวลคุณระวังบ้างสิคะ คุณมาหอมแก้มฉันต่อหน้าเด็กนักเรียนแบบนี้ มันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีนะคะ แล้วเดี๋ยวนักเรียนก็เก็บไปพูดกันอีก เดี๋ยวนี้คุณหัดละเมิดกฎในเรื่องนี้แล้วเหรอคะ ถึงฉันจะเห็นดีด้วยกับการเปลี่ยนกฎของนักเรียน แต่ว่าเรื่องกฎของพวกอาจารย์บางอย่างก็ต้องระวังนะคะ นิ่ม ฉันอายนะคะ แบบนี้ต่อหน้านักเรียนน่ะ ก็ทำไมล่ะ ก็เธอบอกว่าจะชดใช้ให้ฉันนี่ ฉันก็จะเอาคืนเธอบ้างนะสิ ให้เธออายต่อหน้านักเรียนบ้างให้เธอเขินไปเลย อีกอย่างฉันก็อยากจะบอกให้นักเรียนทุกคนรู้ว่าเราคบกันน่ะ อะไรนะคะ นี่หมายความว่าคุณยอมกลับมาคบกับฉันแล้วเหรอ นิ่มนวล ไม่เห็นจะคุยกันก่อนเลยว่าคุณจะทำแบบนี้วันนี้ นี่เกิดคึกอะไรขึ้นมาคะถึงทำแบบนี้กับฉันน่ะ คุณเปลี่ยนไปนะคะ นี่คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยนะ ฉันก็คือนิ่มของคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าฉันได้ซ่อนตัวตนนั้นเอาไว้ต่างหาก แต่ตอนนี้ฉันไม่จำเป็นที่ต้องปิดบังตัวเองอีกแล้วอะฉันอยากจะเปิดเผยต่อหน้าทุกคน เพราะฉันรู้สึกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของฉันแล้ว และฉันก็มั่นใจว่าไม่มีใครว่าอะไรเรื่องของเรา และนักเรียนทุกคนก็โอเค พวกเขาดูชอบจะตาย ที่เห็นว่าฉันกับคุณน่ะ เป็นอะไรกันแบบนี้เนี่ย ทำไมล่ะ ฉันหอมแก้มคุณไม่ได้หรือไงต่อหน้าเด็กนักเรียนน่ะ หรือว่าคุณกลัวจะเสียเรตติ้ง กลัวว่าเด็กทีมเชียร์ลีดเดอร์หรือว่านักเรียนห้องไหนที่เคยปลื้มคุณน่ะ เขาจะเลิกชอบคุณเพราะรู้ว่าคุณคบกับฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนิ่มนวล แต่คุณทำฉันเขินนะ ตายจริง แบบเนี้ยฉันก็เข้าหน้ากับนักเรียนไม่ติดนะสิ คงต้องโดนล้อไปอีกหลายเดือนแน่ๆเลยอะ แต่ว่าเรื่องการชดใช้ให้คุณเนี่ย ฉันยังไม่ลืมหรอกนะคะ ยังไงอะ เย็นเนี้ยฉันจะทำให้ถึงใจเลยทีเดียว รับรองได้เลยว่าฉันจะเอาคืน และฉันจะชดใช้ให้คุณอย่างแน่นอน ที่คุณทำให้ฉันเขินในวันนี้อะ แค่นี้มันนิดหน่อยเองไม่ใช่เหรอ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเคยทำกันแล้วที่นี่ คุณน่ะช่วยไม่ได้นะ เพราะคุณมาทำให้ฉันคิดถึงอดีตของเราก่อนเอง คุณก็ต้องเจอแบบนี้ซะบ้างนะคะมธุสร คุณจะได้รู้กันไปเลย และตอนนี้นักเรียนทุกคนก็จะได้รู้ว่า ถ้าครูฝ่ายปกครองอย่างฉันน่ะ สามารถที่จะทำอย่างนี้ได้อย่างเปิดเผยในโรงเรียนแล้วล่ะก็ เด็กคนอื่นก็ไม่ต้องอายอะไร ไม่ต้องปิดบังหรือว่าเจ็บปวด หรือรู้สึกโดดเดี่ยวคนเดียวอีกแล้ว ฉันอยากให้พวกเธอมีคนที่เข้าใจอย่างน้อยก็คือฉันกับคุณที่จะคอยให้คำปรึกษากับเด็กๆได้ ฉันว่ามันจะดีกว่านะ ถ้าเราเป็นที่พึ่งพาให้กับเด็กนักเรียน ยังมีเด็กอีกมากนะที่ทางบ้านพ่อแม่เขาไม่เข้าใจอ่ะ และเขาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครเลย ถ้าเกิดพวกเราเป็นที่พึ่งให้ไม่ได้ซะอีกอ่ะ มันก็จะแย่นะสิ ฉันก็คิดเหมือนคุณละค่ะ นิ่มขอบคุณนะ ที่คุณกล้าเปิดตัวต่อหน้าทุกคนน่ะว่าคุณมีฉันอยู่ แต่ฉันชอบมากกว่าถ้าเราจะแอบแซบกันสองคนน่ะ มันตื่นเต้นกว่าไงคะ ถ้าเกิดเปิดหมดแบบนี้ก็ไม่มีอะไรให้รุ้น ให้เป็นความลับแล้วนะสินิ่มนวล ถ้างั้นคุณก็สร้างขึ้นมาเองสิคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแอบแซบกับฉันน่ะ ก็แอบอย่าให้ใครรู้ ในเรื่องอื่นก็ได้ เพราะว่ายังมีอีกมากมาย ที่พวกเราอ่ะ จะได้สร้างความทรงจำใหม่ด้วยกันไงล่ะคะ เพราะความทรงจำในอดีตฉันถือว่าฉันจะเก็บมันเอาไว้ลึกๆข้างในก็แล้วกัน ยังมีอีกมากที่ฉันต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณใช่ไหมล่ะ มันคงจะเป็นความลับที่ฉันยังไม่มีวันได้รู้เกี่ยวกับตัวคุณ แค่นี้ฉันว่ามันก็แซ่บแล้วนะคะ จะเอาอะไรกันอีกนักหนานะมัทุสร คุณก็อย่าเรื่องมากนักสิ ฉันอุตส่าห์กล้าเปิดตัวกับคุณขนาดนี้แล้วอะอย่าทำเป็นอิดออดไปหน่อยเลยนะ คุณทำให้ฉันนึกถึงคุณตอนเด็กจริงๆนะ นิ่มนวล ฉันน่ะดีใจจริงๆ แล้วก็ดีใจแทนเด็กนักเรียนทุกคนเลย ถึงแม้ว่าตอนที่พวกเราเด็กๆจะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ แต่การที่ฉันได้ทำเพื่อคนอื่นๆ ที่ได้เกิดมารุ่นหลังเรา ได้มีชีวิตที่ดีกว่า แบบนี้ฉันรู้สึกตื้นตันจริงๆอ่ะ และฉันดีใจที่ได้มีคุณด้วยอ่ะ ฉันเองก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณผอ.ทัศนีด้วยนะ ใช่ ต้องขอบคุณเธอมากๆเลย และหลังจากนั้นมา เรื่องราวและความทรงจำใหม่ที่ฉันได้สร้างร่วมกับมัทุสรในโรงเรียนก็เพิ่มมากขึ้นทุกวัน จะมีปัญหาบ้างที่พวกเราทะเลาะกัน มีเรื่องใหม่ๆที่เราไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ว่าฉันก็ยังจะจับมือเธอต่อไป เพราะอดีตมันก็ได้สอนฉันให้เป็นบทเรียนได้จดจำแล้วว่า ถึงแม้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม พวกเราต้องหันหน้าเข้าคุยกัน แล้วก็เคลียร์กัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกัน มันจะช่วยลดปัญหาได้มาก ในความสัมพันธ์ ตอนนี้ฉันดีใจที่ได้อยู่ใกล้เธอและได้ทำงานในที่ทำงานเดียวกับเธอ โดยไม่ต้องปิดบังใคร แล้วก็ได้ช่วยเหลือเด็กนักเรียนมากขึ้น ไม่คอยเอาแต่จ้องจับผิด อย่างอาจารย์ฝ่ายปกครองคนเก่าที่เอาแต่รักษากฎอีกแล้ว บางอย่างในตัวมัทุสรมันได้ไหลเข้ามาในตัวฉันด้วย ความอิสระแล้วก็กล้าหาญของเธอ หนึ่งในนั้นเป็นเสน่ห์ของเธอที่ฉันปฏิเสธไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ที่ว่าฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในตอนที่ฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองมันก็มักจะมีเธออยู่ด้วยในช่วงเวลาในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ฉันกล้าที่จะรักใครสักคน เป็นครั้งแรก และฉันคิดว่ามันคงจะเป็นครั้งสุดท้ายของฉันแล้วละมั้ง ในการที่มีเธออยู่ตรงนี้ด้วยกัน
นี่นิ่ม เดี๋ยวนี้คุณจะติดฉันเกินไปแล้วนะคะ นี่คุณไม่คิดจะไปทำงานทำการบ้างเลยเหรอคะ ในวันหยุดเนี้ย ปกติคุณจะออกไปทำงานที่โรงเรียน ไปดูแลกฎระเบียบ แล้วก็พัฒนาโรงเรียนในฐานะรองผู้อำนวยการอย่างเคย และในอนาคตคุณก็อาจจะขึ้นเป็นผู้อำนวยการก็ได้ ถ้าเกิดว่าผอ.ทัศนีเขาย้ายไป หรืออะไรแบบนั้น ถ้าคุณจะทำงานในฝ่ายบริหาร ฉันก็จะยินดีแล้วก็สนับสนุนคุณนะคะ แต่คุณไปทำงานบ้างก็ได้ ไม่ขยันแบบเดิม ไม่บ้างานแล้วเหรอคะ นิ่มนวล
ก็ไม่เป็นความผิดของคุณนั่นแหละ ก็คุณบอกว่าคุณจะชดใช้ฉันน่ะ แล้วคุณชดใช้ฉันมากเกินไป ฉันก็เลยมาติดแงกอยู่กับคุณแบบนี้นะสิ มัทุสร มันเป็นเพราะคุณนั่นแหละนะ ก็คุณมาทำให้ฉันติดอะจะมีสติไปทำงานทำการไหมล่ะคะ ฉันก็มาคุกอยู่แต่กับคุณแบบนี้เนี่ยแหละ มัทุสร
ฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงยอมกลับมาคบกับฉันเนี่ย ทั้งที่ก่อนหน้านั้นคุณเหมือนจะลังเลแล้วก็สับสนในตัวฉันอยู่แล้วก็ตัวคุณเองด้วย การที่คุณประกาศบอกทุกคนในโรงเรียนอย่างกล้าแบบนั้นทำให้ฉันดีใจมากเหมือนกับว่าฉันฝันอยู่ที่ฉันได้กลับมาคบกับคุณอีกครั้ง ฉันอยากรู้ว่าอะไรทำให้คุณเปลี่ยนใจกระทันหันแบบนั้น
มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เราได้คุยกับผอ.มั้งคะ ในตอนนั้นฉันรู้สึกว่าผอ.เนี่ยเขารู้สึกผิดมาตลอดเลยเรื่องของคุณกับฉัน ที่เขาไม่ได้ช่วยเหลือคุณ แต่เขาก็คิดไปเองว่าเขาผิด แต่มันติดอยู่ในใจเขามานานมาก หลายปี ทำให้เขาทรมานกับความรู้สึกผิดนั้น ฉันก็เลยคิดว่า ฉันไม่อยากจะทำพลาดอีกแล้ว ถ้าเกิดว่าฉันตัดสินใจผิดที่จะทิ้งคุณไปอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นฉันคงจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยที่ฉันทิ้งคุณน่ะ และฉันก็ไม่อยากที่จะทิ้งใคร เหมือนอย่างที่คุณเคยทิ้งฉันไปด้วย แม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นก็เหอะ ตอนนั้นฉันก็เลยคิดว่า ฉันไม่อยากจะทิ้งคุณ ต่อให้คุณจะทิ้งฉันอีกกี่ครั้งก็ตาม เพราะว่าฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันจะอยู่กับคุณตอนนี้ และความทรงจำที่เคยมีเราอยู่ในนั้นแม้ว่าจะในรูปภาพหรือใดๆก็ตาม ฉันเห็นแต่ความสุขอยู่ในรูปภาพเหล่านั้นค่ะมัทุสร ฉันก็เลยอยากจะมีภาพถ่ายอีกหลายๆใบร่วมกันกับคุณ ต่อให้อนาคตคุณจะทิ้งฉันไป ฉันก็ไม่สนใจนะคะ ให้ฉันได้ลองและได้รักคุณอีกครั้งหนึ่ง ฉันคิดแบบนั้นว่าจะไม่อยากจะรู้สึกผิดกับตัวเอง ในการตัดสินใจครั้งนี้ ฉันก็เลยคิดว่าฉันต้องเลือกคุณน่ะ ไม่ใช่แค่ให้คุณมาเลือกฉันอีกต่อไปแล้ว แต่ฉันต้องเป็นฝ่ายที่เลือกคุณบ้างยังไงล่ะ และฉันเลือกว่าฉันจะอยู่กับคุณ พอจะคิดแบบนั้น ฉันก็เลยตัดสินใจที่จะบอกทุกคนว่าเราจะคบกันนะคะ
ถึงคุณน่ะจะใจแข็งไปหน่อยแต่คุณก็เป็นคนเด็ดขาดมาก ฉันชอบจริงๆเลยนะที่คุณเป็นแบบนี้ ฉันก็หวังว่าฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังในการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยนะ นิ่ม ถ้าคุณมีความสุขที่ได้อยู่กับฉัน การที่คุณยืดหยุ่นบ้างมันก็คงดี แล้วแบบเนี้ยเราก็ไม่ต้องแอบแซบกันแล้วสิ เพราะใครๆก็รู้กันหมดแล้วนะ แต่ยังมีคนไม่รู้อยู่นะว่าคุณย้ายมาอยู่กับฉันน่ะ ถ้าอย่างนั้นเราแอบมาทำอะไรกันดีเหรอวันนี้
ก็คุณอยากจะแอบทำอะไรล่ะคะ คุณอยากจะทำอะไรอีกเหรอให้ฉันแซบหรือว่าคุณจะชดใช้อะไรอีกล่ะ ก็ว่ามาเลยนะคะ เพราะว่าฉันพร้อมอยู่แล้วเสมอแหละ ฉันไม่เหนื่อยง่ายหรอก เดี๋ยวนี้ฉันก็ออกกำลังกายแล้ว เพราะว่าฉันติดคุณ ฉันก็เลยออกกำลังกายตามคุณไงล่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันครูพละของโรงเรียนน่ะ
นี่คุณชอบบอกว่าฉันร้ายอ่ะ จริงๆคุณก็ร้ายยิ่งกว่าฉันอีกนะคะ นิ่ม นี่ถ้าพวกเด็กๆรู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ตอนเราอยู่ด้วยกันสองคนน่ะ ทุกคนจะทำได้ยังไงกันนะ อย่าให้พวกเขารู้เชียวนะคะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าฉันไม่อยากจะเปิดเผยหรอกนะ แต่เพราะว่าฉันอยากจะให้พวกเราอ่ะแอบรักกันแบบไม่ให้ใครรู้อ่ะ เพราะว่ามันตื่นเต้นดียังไงคุณว่าไหมล่ะ ตอนที่เราเคยได้แอบคบกันตอนเด็ก จนมาถึงตอนนี้ ที่เราได้มีเรื่องราวของพวกเราในพื้นที่ที่ปลอดภัยแบบนี้ด้วยกัน และมีฉันอยู่ใกล้ๆกับคุณ โดยที่คนข้างนอกไม่เห็นอย่างนี้ เหมือนกับตอนที่ฉันมีคุณอยู่ในใจ ตลอดมา ไม่ว่ายังไงอะนะ ฉันก็ยังจะรักคุณเหมือนเดิม แต่ฉันก็รับปากว่าฉันจะเป็นแบบนี้ตลอดนะ ถ้าคุณพอใจอะ
คุณจะเป็นยังไงก็ได้ละค่ะ เพราะคุณน่ะได้สอนให้ฉันรู้แล้วถึงความเจ็บ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็เลือกคุณ และฉันอยากจะเป็นคนใหม่ไปพร้อมกับคุณด้วย ให้เราได้รู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ายังไงก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณกล้าทิ้งฉันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ คราวนี้ต้องชดใช้กันหนักน่าดูเลยนะคะ ฉันจะคิดบัญชีกับคุณหนักกว่าเดิมอีก บอกให้รู้ไว้ก่อนเลยว่า ถ้ากล้าทิ้งฉันอีกก็โดนดีแน่นะมัทุสร
ใครจะกล้าทิ้งคุณล่ะคะ ก็คุณน่ะดุถึงขนาดเนี้ย เป็นถึงรองผู้อำนวยการและอาจารย์ฝ่ายปกครอง ขนาดเด็กๆยังกลัวคุณ จะให้ฉันน่ะไม่กลัวแฟนที่น่ารักอย่างคุณน่ะ มันจะได้ยังไงกันล่ะคะ
นี่คุณหาว่าฉันดุอย่างนั้นเหรอ แล้วคุณชอบไหมล่ะ ถ้าชอบให้ฉันดุอะคุณก็ต้องโดนดุหนักๆเลยนะ เพราะว่าคุณน่ะมันดื้อด้านแบบนี้แล้วก็เกเรตลอดยังไงเลยล่ะคะ และทำให้ฉันต้องเกเรไปด้วย ก็เป็นเพราะคุณนั่นแหละ
คุณเนี่ยก็ชอบโทษฉันจริงๆ แต่ก็เอาเถอะค่ะ ถ้าทำอย่างนั้นแล้วคุณสนุกแล้วก็อารมณ์ดี จะโทษฉันคนเดียวก็ได้ แต่ยังไงฉันก็รักคุณนะคะ
ปากหวานจริงเลยนะ มันนี่เลยมาให้ฉันหอมซะดีๆ เธอนี่มันจริงๆเลยนะมัทุสร เธอนี่เป็นยียวนฉันจริงๆอะ
ก็ฉันรู้ว่าคุณชอบแบบนี้ยังไงล่ะคะ เรื่องครูพละสุดแซ่บนะคะ ก็จบลงที่ EP นี้แล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกเพลิดเพลินกับเรื่องราวนี้กันนะคะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่อยากจะสะสมฉบับการ์ตูนที่มีทั้งฉากลับ ฉาก NC ฉากผู้ใหญ่ต่างๆนะคะ ในเรื่องเรื่องนี้ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทางเพจ Facebook ของ PEE.Rabbit เอาไว้เลยค่ะ เพราะว่าเล่มที่ 2 ที่เป็นวอลุ่ม 2 ของพละสุดแซ่บเรื่องนี้นะคะ ก็จะออกมาในไม่ช้านี้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมและฟัง เอาไว้เจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ